สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดียามเย็นครับพี่น้อง ทีนี้เราก็หาแนวยาในกินอีกแล้วนี่อย่างที่กินที่เราได้มาเนาะนี่ครับ
มา
เห็ดโคนหลวงดอกใหญ่ๆงามๆ
สติ๊กจะพาพี่น้องปิ้งป่น
ได้กำมังหนึ่ง
กินกับหน่อทือหน่ออื้อทือ
ปิ้งแจ่วเห็ด ครับนี่ หน่ออื้อทือหรือหน่อทือที่เราได้มา
สติ๊กเอื้อนหน่อกระทือ มาปอก
ปอก
แหกแบบนี้ เวลาสติ๊กส่งให้พี่น้องสติ๊กก็สิส่งแบบนี้เด้อจ้ะตัดใบออกเลยขนาดกล่องมันจะอยู่ประมาณนี้เนาะบ่าวเคนเนาะ
จ้า
ไปถึงพี่น้องก็ปอกเลยเด้อจ้ะ
ส่งขนาดนี้
มันจะอยู่ได้อยู่ได้เป็นอาทิตย์จ้ะมันสิบ่เหี่ยว
ถ้าเราไม่ได้ปอกเนาะ
แม่น
จะอยู่ได้หลายวันครับ
วิธีปอกก็คือสติ๊กนี่แหละเอ็ดแบบนี้แหละ นี่หัวเพิ่นก็เฮาก็แต่งจักน้อย ตัดเอารากเพิ่นออก ดิ เอ็ดให้เบิ่งจักหน่อเด้อจ้ะ
หน่องามขนาดเด้อพี่น้อง
นี่ ใช้มีด ปักลงไปตรงนี้ระวังมือด้วยจ้ะแล้วก็ค่อยๆลูดไปเลย
ปอกเปลือกเพิ่น
จะปอกเปลือก ว่าต้นนี้เริ่มจะแก่แล้วแต่ข้างในมันบ่แก่จ้ะนี่เวลาเรากินเนี่ยเราปอกแบบนี้ออกตอนสุกเลยนี่ นี่มันจะออกแบบนี้เลย
เราต้มสุกเพิ่นก็สินิ่มๆเนาะ
ข้างในเพิ่นก็นิ่มคือเก่าจ้ะ สติ๊กตัดไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีกระเตะ มาเอ็ดแบบนี้
ละ อันนี้จะเป็นช่วงลำต้นกลางต้นของเพิ่นเนาะ
จ้าหรือว่าต่อจากแบบนี้แล้วจ้ะต่อจากลำต้นเพิ่นนี่แบบนี้
สติ๊กตัดเป็น2ท่อน กินได้คือเก่า อ่อนๆ หน่ออื้อทือหรือหน่อกระทือก็มี2สีเนาะ
จ้า
มีสีขาวกับสีแดง
อันนี้สีแดง
ที่เก็บมาก็เป็นสีแดง
ที่รอบก่อนเราได้พาพี่น้องไปเก็บมาสีขาว
สีขาวแซ่บคือกันครับ แซ่บเหมือนกันเลยเนาะ
ที่มันมีสองชื่อจ้ะพี่น้องแนะนำอยู่สติ๊กก็ลืมแหละสติ๊กก็แค่ห้องว่าหน่อกระทือสีขาวหน่อกระทือสีแดงเนาะจริงมันมีชื่อของมันอยู่
จ้า อ่อนยัง
กระทือขี้แมวบ่กระทือพี่สัง
อ่อนยังแม่อยู่ทางหลัง
จักมือนี่สดชื่นขึ้นแล้วจ้ะ อยากเบิดฤทธิ์ยาแล้ว
เมื่อวานก่อนเมายานะเมายา
<laughs> จับเพิ่นทำหมันพี่น้องว่าเดี๋ยวเพิ่นสิแห้งอ้วน เพิ่นทำหมันแล้วบัดนี้
อ่อนแม่เราไปไสแล้วบัดนี้ นอน ข้างๆเขาไปนั่งไถก็ไปนำ
สมะ
สะเมะ
บาสติ๊กเอิ้นสมะ
ปอกไปเรื่อยๆ
เคลียร์คลอ
ปอกแล้วเราก็จะมาปิ้งเห็ดพี่น้องนี่เห็ด
ระหว่างนี้โลถ่าน
รอถ่านดังถ่านไว้ยังบ่สุก
ถ่านใส่สุก
<laughs> บ่แม่นบ่ทันแดง <laughs> ถ่านบ่ทันแดงถ่านบ่ทันสุก
บ่าวเคนเอ้ย
<laughs> สิกินถ่านแหละ
ถ่านยังบ่ทันสุกว่าซั่น
เดี๋ยวถ่านสุกก็สิกินถ่านแหละ
<laughs> นักและนักและ
<laughs> ให้สาวติ๊กปอกไปเรื่อยๆก่อนเนาะครับเนาะ
จ้า
เดี๋ยวเรามาปิ้งเห็ดนำกันครับเห็ดเมนูแซ่บๆกินเย็นนี้ นี่ครับระหว่างรอสาวติ๊กปอกหน่ออือทือ บ่าวเคนก็มา ปิ้งเห็ดรอพี่น้องโอ้ยหอมขนาดครับ ถ่านแดงๆ ปิ้งเห็ด ยังบ่หมดเด้อพี่น้องนี่ เต็มเล็กปิ้งก่อนดอกใหญ่มากครับ สาวติ๊กกระปอกหน่ออือทืออยู่ข้างหลัง กับน้องแมว นั่งเฝ้าอยู่ ส่วนผักของเรา หอมขนาดแล้วนี่ ไฟแห้งต้องคอยพลิกบ่อยๆ เป็นแต่แซ่บเป็นของแซ่บอีกแล้วพี่น้องวันนี้ ชึบ ทางหลัง เดี๋ยวปิ้งไปเรื่อยๆเดี๋ยวให้สติ๊กโชว์ฝีมือ ตำแจ่วเห็ดหรือน้ำพริกเห็ดเนาะครับเนาะ โอ้ยหอมขนาดเลย
<laughs>
ชุดแรกเสร็จแล้ว
ย่างชุดสองต่อย่างขาเพิ่นกระดอกตูมมานี่
เหลืองเหลืองอร่าม
หอมมาก
หอมมากพี่น้องนี่
ระหว่างนี้บ่าวเคนไปเก็บพริกให้สาวติ๊กหน่อย
เอาสิ
ย่างไปเลยหอมแดงกับกระเทียม
ย่างไปเลย เก็บพริก โอ้ยพริก สีไหนดี
เอาเม็ดแดงๆเด้อ
เม็ดแดงๆมันคืออ่ำๆแบบเนี้ย
นั่นแหละนั่นแหละมันแก่เต็มที่แล้วนี่
สีมันเป็นแบบนี้ โอ้มันเสียสติ๊ก
บ่ ลาลงเนี่ยเนาะ
เสียดายเด็ดออกเลย
นี่แดงๆพี่บอกเคน
เดี๋ยวบ่าวเคนเด็ดตรงนี้ออก
สวยบ่พี่น้อง ที่มันต้นน้อยเนี่ยเพราะว่าช่วงเขากลับบ้านเนาะ
ครับ
ขาดน้ำ
ขาดน้ำ จามเข้าไปเลย จามเข้าไปเลย
เอา10 เม็ด
จามเข้าไปเลยโอ้ยแดงงามขนาดเลย พริกจากสวนหลังบ้านของเราเอง ประหยัดได้หลายๆพี่น้อง ปลูกไว้กินเอง ประหยัดปลอดภัย
กะเพราก็ไม่ต้องซื้อ
พริกกะเพราข่าตะไคร้ไม่ต้องซื้อเลย ไม้ละ 5 บาทกินไหมคะ
<laughs>
พริกย่าง
ถ้าไม่เผ็ด
<laughs> ถ้าไม่เผ็ดยินดีคืนเงิน
ไหมคะ โหถือผู้เพิ่นกินเผ็ดเก่งเพิ่นบ่เผ็ดเด้อ
<laughs> ท่วงหยัง
อยากกินพริกไม้ละ 5บาท
อยากกินพริกไม้ละ 5 บาทเนาะ
ครบ10ยัง
3 9 11 เม็ด
มีแถม
แถม พ่อค้าใจดีแถมให้1 เม็ด ไปเอาไปย่างกัน
ไป
มาพี่น้อง ได้เวลาแล้ว
พริกจามพริกดิบ หอมแดง
แดง
กระเทียม
โขลกหรือ ตำ
หอมมาก ถ้าเผ็ดบ่พอเราก็เอาพริกขั่วใส่เนาะจ้ะ
จ้า ลักกินเห็ดก่อน
<laughs>
หอมขนาดเลย
ฉีกเห็ดลง
หอมแซ่บ เฮาย่างแล้วมา กินเล่นแบบนี้ เราคิดมัก
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
มักย่างเห็ดตรงนี้แหละ กินไปนำชิมไปนำ
นี่
ขาเพื่อนนี่เอามาย่างให้แซ่บมันดี
ห่าน
นาน มันดีกรุบกรับ หอมเนาะขอบคุณครับ กินปะพี่น้องอ่ะ
เคยเนี่ย ย่างไปกินไป
เราต้องฉีกนำ
บ่ฉีกมันตำยาก
ฉีก ง่ายแก่การตำ
ดอกตูมเพิ่น หอมมาก
เอาไปหาอยู่หากิน วันนี้ ได้เมนูแรงเลยเนาะทั้งผัก ทั้งแจ่วเห็ด คุ้มมากเลย
ไปหาแต่เช้าคือได้กินแลงบ่เคน
<laughs> เพื่อเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่
บ่ตอนเที่ยงเขาไปส่งน้องอันดา
ครับ ก็เลย ได้เฮ็ดกินตะเลง
ยากเวียก
ยากเวียก น้องอันดาไป ติวหนังสือ กับเอ้ยแนทเพื่อนให้เอ้ยแนทเป็นคนสอนติวให้
เพราะว่าต้องสอบ
ครับ
สอบเขาเอิ้นหยังสอบคัดห้องบ่เลือกห้อง
สอบเลือกห้องสอบ
ผลคะแนนนั่นแหละเนาะ
ครับ
จะให้อีเน็ตเพิ่นติวหนังสือให้ น้องเน็ตเรียนเก่ง
หลายที่นี่ หลายที่นี่พี่น้อง
ฉีกไปฉีกมาคือเต็มครกบัดนี้
เต็มครก จะติ๊กยัง เดี๋ยวในเล็กปิ้งยังอีก3ดอกเอาให้บ่คิดกิน
บ่ลงซ้ำ ย่ำซ้ำ
<laughs> ตำตำตำ
อันนี้มันยุบล่ะ ตำแล้วก็ได้ถ้วยเดียวนึงนี่ ตอนกินอย่าจ้ำเด้อ คุยเอาเลยเด้อ มาพี่น้อง พายติ๊บข้าวมา
แซ่บอีหลีแหละ
พี่น้องก็อย่าจ้ำเด้อ คุยคำใหญ่ๆเลย
เมนูนี้
เอาข้าวเหนียวตุ้ยขึ้นมา
เห็ดโคนหลวงดอกบานๆ หรือเห็ดปวก เอามาย่างตำน้ำพริกเนี่ย โอ้ย ข้าวเบิดติ๊บเมนูนี้
มื้อหาเห็ดไข่พี่น้องบอกคือบ่ปิ้งเอา สาวติ๊กด่วนพี่น้อง
บ่ทัน บ่ทันได้ดังไฟ
ถ้าเฮาย่างมันสิหลายขั้นตอนนิดนึงเนาะ
ครับ
แต่ถ้าเฮาต้มเอานี่มันง่าย เห็ดไข่มื้อหั้นนะ
ด่วนจีไปรษณีย์จ๋า
<laughs>
หิวแฮง
แต่มื้อนี้เห็ดอันนี้ต้องย่างไฟเท่านั้น
ย่างไฟ
เห็ดไข่ต้มมาตำป่นก็แซ่บ แต่เห็ดอันนี้หั่น
ต้องย่าง
ต้องย่าง
หอม
มา บัดนี้ปรุงเครื่องกัน ตกทะเม เมื่อวานนี้ก็แบบนี้แหละ
ฮ้อง
ตอนกินต้มกระดูกหมูค่ะ
ฮ้องบ่หย่าบ่เซา
ฮู้บ่เป็นจั่งใดบัดนี้ ตกอ้อมเบิดปลายพญา
ตกอ้อมเบิด
ยกเว้น
ยกเว้นห้องบ่าวเคน
ตัวอำเภอ
โอ้ ตก
เออ บ่แน่ได้ล่ะ แป๊กๆ มา เมื่อวานนี้ก็แบบนี้แหละ
มืดเข้า มืดเข้าแล้วนี่
น้ำปลาร้าพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็แบบนี้แหละ หูไปตกบางเหียนพุ้น ไปตกแถวปากน้ำไปพุ้น น้ำปลานิดหน่อย แต่ตรงที่บ่าวเคนสาวติ๊กอยู่นี่บ่ตกเสย หน้าโรงพยาบาลปลายพญานี่
โอ้ มืดเข้า มืดเข้าแล้ว
เมื่อวานนี้กินข้าวพร้อมหน้า หาก็อ่านว่ามันสิตกได้ฝนเนาะ บ่าวเคนเนาะบ่ตก
บ่ตกจ้ะ เดี๋ยวบ่าวเคนเปิดไฟให้ก่อนจ้า แจ้งมาโดยทันตา แจ้งหรือสว่าง หอมคักพี่น้อง อยากให้พี่น้องได้กลิ่นนำ หอมหอม
หอมเฮาใส่สำคัญพอจ้ะ เพราะว่าเห็ดมีความหอมอยู่แล้วเนาะ
แม่น
มีกลิ่นเอกลักษณ์ในตัวอยู่แล้ว เราจะไม่ใส่พวกต้นหอมผักชีลงไปจ้ะ
เพราะว่าเห็ดก็บ่ได้คาวเนาะ
แม่น
นี่ น่ากินขนาดเลย
พ่อ
เมนูแจ่วเห็ด ป่นเห็ด หรือว่าตำเห็ด
บ้านสติ๊กเอิ้นแจ่วเห็ด บางพื้นที่เพิ่นเอิ้นป่น
ป่น
พี่น้อง
บางที่ก็เอิ้นตำหรือน้ำพริก
ได้ถ้วยหนึ่งพอดี
ถ้วยหนึ่งพอดี คุยคำใหญ่ๆ
มาสติ๊ก
กับผักของเราไปครับ
จัดจานแต่งผ้าเข่าก่อนจ้า
มาครับ เรียบร้อยแล้ว นี่ หน่อกระทือ
ต้ม
หน่อกระทือต้ม ครับ แจ่วเห็ด ยอดสองเมนูนี้คู่กันเลย
หนังไก่ทอด
ผม มา คุยคุยพี่น้อง
นี่ คำใหญ่ๆโป่มๆแบบนี้เลย
ผู้ใดบ่ได้กินมานานแล้วมาเด้อครับ หน่อกระทือนี่
หอม
บอกได้คำเดียวว่าแซ่บมาก นี่ครับ กินได้ทั้งหัวเลย เพิ่นบ่เผ็ด บ่เผ็ด บ่หืนเนาะ กลิ่นก็บ่แฮงปานใดครับ หอมมันอ่อนเนาะ
ถ้าสิเผ็ดสิเฮินกับหัวมันนี่แหละ
แม่น คือหอมมันอ่อน แล้วก็มีรสชาติหวานเนาะ
ตัวแก่มันมาปอกเปลือกก่อน ข้างในเพิ่งกินได้คือเขา
พี่น้องคนไหนที่ได้กินแล้ว คอมเมนต์มาแนะนำหน่อยพี่น้อง คอมเมนต์มาบอกหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไง ที่ทยอยส่งให้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเนาะ อย่างที่พี่น้องเห็น สองคน ที่เก่า คอยทำไป ต้องขอบคุณพี่น้องทุกคนเลยเนาะที่เข้ามาอุดหนุนบ่าวเคนสาวติ๊กเนาะ
จ้า
ไม่ว่าสิ หลายๆอย่างที่บ่าวเคนกับสาวติ๊กหาได้ แล้วก็พอได้มีรายได้พี่น้องก็จะค่อยเข้ามาช่วยอุดหนุนเนาะ ช้าหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยครับ
สองคนตาเปียกอยู่ดีพี่น้อง
สองคนตาเปียก ตาเปียกตาแฉะเลย
กลับมาก็ต้องมา นึ่งมาหยังหน่อไม้กันเนาะสองคน
ครับ
ถ้ามี คนหลายๆญาติพี่น้องบ้างงานคือสิดีเนาะได้มาซอย
ช่วย พ่อแม่บ่าวเคนก็ เพิ่นอยู่อ่างทองเลี้ยงหลานครับช่วยพี่ชายขายของครับ
แม่น
ก็เลยไม่ได้มา พ่อแม่สาวติ๊กก็
เฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้วเพิ่นห่วงสวน เพิ่นห่วงบ้าน ผู้เฒ่าบ้านเฮาอะ ถ้าบ่เคยไปทางใดเพิ่นสิบ่ไปทางใดเนาะเพิ่นสิอยู่แต่บ้าน
แม่
ครับ คุยหลายๆ อย่างเห็นตอนสิบ่หมด
บ่เบิดอีกแล้ว
หมดดอกนึง
10 กว่าดอกแต่มันใหญ่
ถึงจะบ่หลายคุณภาพแน่นขนาดพี่น้องคุณภาพแน่นครก <laughs> 10 กว่าดอก คุณภาพแน่นครกอีหลี
ทางบ้านเฮาอีสานแถวจังหวัดใดยังมีให้ได้เก็บกินเนี่ยพี่น้องหน่อทือนี่ นครพนมบ่มีจ้ะ บ้านสาวติ๊กค่ะ
เอาไปปลูกไว้
จักอำเภออื่นเด้อแต่อำเภอที่สาวติ๊กอำเภอโพนสวรรค์บ่มี
แม่ เอาไปปลูกไว้ขยายไว้หลายๆ บ่าวเคนก็ส่งให้พี่น้อง FC หลายคนแหละ
แม่น
ขยายทั่วไปเลยพี่น้อง
พี่น้องก็สั่งซื้อเป็นหัวปีที่แล้วก็ส่งไหลได้นะ
แม่นครับ ส่งไปปลูก
ปลูกง่ายสาวติ๊กบางเทื่อ โยนหัวมันถิ่มติดมานำ
ไปยังเกิดเนาะ
แตกหน่อขึ้นเฉย
แตกหน่อ
พอถึงฤดูฝน
มีหัวเพิ่นอยู่ใต้ดินนั่นบ่ต้องกลัวเพิ่น ดับเนาะ เขาขยายไปเรื่อยๆ
แม่น แซ่บ
เฮาตัดเฮาถอนประจำแห่งเต็กเพิ่นบ่ก่อย
น่ะ
ปล่อยเป็นต้นใหญ่ๆเป็นป่าฮกอ่ะเพิ่นอาจสิก่อยได้เนาะ
ก่อยแนวใดบ่เค
หัวมันฝ่อ <laughs> ก่อยตาย แต่ภาษาบ้านสาวติ๊กกระเบือ <laughs> แซ่บมาก นี่
สมุนไพร
แซ่บ ไล่เลือดไล่ลม หอม ผู้ใดว่ากินหน่อข่าและกินแห้งกินบ่ได้กินหน่อนี่พี่น้อง
บ่มีกลิ่นนิด
บ่มีกลิ่นเลย
ๆ
บ่เผ็ดดีหวานไม่เอาไม่สู้แจ่วให้
ลองก่อน
แซ่บ
คุยจะคำสองคำเลยลาพี่น้อง
แซ่บมาก
มึงดูในฟ้าฝนก็บ่เป็นใจห้องหึมๆอยู่นี่
สุดยอด ยกนิ้วให้เลย
ได้
นี่ให้แม่ครัวหน่อยพี่น้อง เพื่อความแซ่บ
แซ่บขนาดเลย
มีแต่เมนูแซ่บๆเมนูที่แซ่บก็ หามาจากธรรมชาติอีก
แม่นจ้ะ
ยิ่งแซ่บยิ่งกินได้สุดยอดเลยบ่เบื่อครับ เอาครับเดี๋ยวจะพากัน คุยต่อยาวๆเนาะ <laughs> เผื่อหมดพี่น้องเผื่ออิ่มครับใช้เวลาอีกสักพักครับ
ยังบกครึ่งเลย
ครับผมเอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ลุยต่อ แซ่บ
ยุ่มยุ่มยุ่ม